ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้เอาไอเดียการติดแตรรถยนต์มาฝากนะครับ ก็พอดีอยากเปลี่ยนเสียงแตรจากเสียงปกตินะครับ มาเป็นแตรที่รู้สึกว่าเหมือนรถยุโรป ปกติเคยใช้ตัวแตรยี่ห้อนี้มาแล้วนะครับ เป็นยี่ห้อ HELLA ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ เสียงแตรค่อนข้างเพราะ เดี๋ยวผมจะ ฝากร้านไว้ให้ดูสินค้านะครับ คลิปนี้ขออนุญาตเอามาแนะนำแบบง่าย ๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะเปลี่ยนเสียงแตรนะครับ ก็ผมเปลี่ยนไปแล้ว ผมก็เลยอยากเอาไอเดียมาฝากท่านผู้ชม เผื่อจะมีไอเดีย การเปลี่ยนแตรแบบไม่ต้องถอดกระจังหน้านะครับ ปกติแล้ว การถอดกระจังหน้าค่อนข้างจะยากจริงๆ แล้วขึ้นอยู่กับรุ่นรถด้วยนะครับ พอดีผมมีโอกาสได้เปลี่ยนแตรให้กับ Mitsubishi Xpander แบบไม่ต้องถอดกระจังนะครับมีแบบนี้ด้วย พอดีผมไปปรึกษาช่างมานะครับ ช่างบอกว่ามันมีวิธีครับพี่สามารถที่จะเปลี่ยนแตรแบบนี้ก็ได้นะครับ โดยที่แตรเก่าก็ยังขันอยู่ที่เดิมก็เลยเอามาฝากนะครับ เพื่อจะเป็นไอเดียกับใครหลายๆคนนะครับ แตรรุ่นนี้ในกล่องมี2ข้างนะครับ นี่คือเป็นตัวอย่างชัดๆนะครับ สำหรับตัวแตรที่ผมซื้อมาตัวนี้เป็นยี่ห้อ HELLA นะครับ เป็นแตรคู่มีอยู่2ข้างเป็นแตรหอยโข่งนะครับ แล้วก็รองรับไฟ 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าผมมีการติดไปแล้วเป็นยังไงนะครับ ลองมาดูแตรรถใกล้ๆนะครับ ปกติแตรรถจะอยู่ด้านหน้านะครับ แบบนี้ เท่าที่เห็นแตรที่มาพร้อมกับรถจะมีด้านเดียวนะครับ อยู่แบบนี้เลย มือเข้าไม่ได้แน่ๆ ผมลองพยายามแล้ว ประแจมือเข้าไม่ได้ครับ คงลำบากน่าดูเลยถ้าต้องขันนะครับ ต้องเป็นคนมือเล็กจริงๆ แบบนี้ ถ้าเกิดต้องถอดกระจัง ผมก็ลองถอดแล้วเหมือนกัน มันจะมีหมุดอยู่หลายตัวพอสมควร พอแกะออกแล้วนะครับ แกะแผ่นด้านบนออก แต่จริงๆต้องไปแกะข้างในด้วย อาจจะต้องย้ายหม้อน้ำหรือถอด ด้านหน้าออกเลยนะครับ ทีนี้ก็เลยมีไอเดียตามรูป ช่างบอกว่าติดตรงนี้ก็ได้นะ เราสามารถติดใต้แบตเตอรี่นะครับ เพราะว่ามีตัวขันน็อตอยู่ เราสามารถติดแบบนี้ได้เลย ขันแตรหอยโข่งทั้งสองข้าง ไว้ใต้แบตเตอรี่นะครับ อาจจะเอาแบตเตอรี่ออก อันนี้ช่างแนะนำผมมานะครับสำหรับหลายๆคนถ้าเกิดต้องการติดก็ติดแบบนี้ได้เลย ผมเองก็จ้างช่างเหมือนกัน ศูนย์บอกว่ารับติดให้ ก็ไม่แพงนะครับ ลองสอบถามราคาของแต่ละศูนย์เองนะครับ จริงๆไม่เกี่ยวกับศูนย์นะ ต้องจ่ายเงินให้ช่างเองนะครับ แต่ก็ช่างเป็นผู้ที่มีประสบการณ์อยู่แล้ว ก็สามารถติดตั้งแบบนี้ให้ได้นะครับ แล้วก็ช่างบอกว่าเราสามารถที่จะถอดสายแตรออกไปเสียบแตรเดิมได้ ก็เป็นเสียงปกตินะครับ เสียงมาตรฐาน แต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องการที่จะใช้แตรหอยโข่งเมื่อไหร่ก็ย้ายสายกลับมานะครับ แบบนี้เราสามารถสลับเสียงได้นะครับ ไม่ยุ่งยาก ลองปรึกษาร้านแต่ละร้านเลยนะครับ ว่าสามารถติดตั้งแบบนี้ได้ไหมคิดราคาเท่าไหร่ สำหรับคนที่ต้องการทราบสเปคนะครับแล้วก็ข้อมูลของแตรรถยนต์รุ่นนี้นะครับ เพิ่มเติมก็แนะนำให้เข้าไปดูในเว็บซื้อขายออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือ Shopee ก็ได้ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็ลองฟังเสียงตรงนั้นได้เลย จะมีคลิปแนะนำเสียงไว้อยู่ ลองฟังถ้าชอบก็ตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับสำหรับผมก็จัดการไปเรียบร้อยแล้วตามคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ